ขณะที่สถานการณ์ฝนตกหนักก็ทำให้น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับล่าสุดรายงานออกมาบอกว่ายังคงมีสถานการณ์น่าเป็นห่วงรวมถึงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสี่อำเภอมีผู้สูญหายอยู่หนึ่งคนยังไม่ทราบชะตากรรม ทางจังหวัดได้สั่งให้เฝ้าระวังพื้นที่ริมคลองด้านล่างด้วย จากสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวิภาวดีนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าฉางอำเภอวิภาวดี และอำเภอไชยาถนนหลายสายเสียหายบ้านบางเส้นทางถูกกระแสน้ำกัดเซาะ ล่าสุดวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ได้สรุปสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่ หกถึงเจ็ด พฤษภาคมมีสามอำเภอด้วยกันคือที่อำเภอวิภาวดีอำเภอไชยาและอำเภอท่าฉางรวมสามตำบลแปดหมู่บ้านมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนหนึ่งร้อยสามสิบครัวเรือนมีผู้สูญหายหนึ่งรายเนื่องจากถูกกระแสน้ำพัดขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ มีบ้านเรือนพังเสียหายทั้งหลังเจ็ดหลังเสียหายบางส่วนสิบแปดหลังถนนในหมู่บ้านชำรุดเสียหายยี่สิบห้าสายและก็สะพานชำรุดเสียหายสิบแปดแห่ง พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมีจำนวนสามอำเภอสามตำบลแปดหมู่บ้าน ประกอบด้วยอำเภอวิภาวดีที่ตำบลตะกุกเหนือหมู่ที่เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้ามีบ้านเรือนพังเสียหายบางส่วนเก้าหลังราษฎรได้รับผลกระทบจำนวนห้าสิบสองครัวเรือนสองร้อยแปดคน อำเภอไชยาตำบลปากหมากหมู่ที่เจ็ดมีบ้านเรือนพังเสียหายทั้งหลังเจ็ดหลังเสียหายบางส่วนแปดหลังราษฎรได้รับผลกระทบสี่สิบห้าครัวเรือนหนึ่งร้อยแปดสิบคน และที่อำเภอท่าฉางครับตำบลปากฉลุยหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้ามีบ้านเรือนพังเสียหายบางส่วนหนึ่งหลังมีผู้สูญหายหนึ่งรายเนื่องจากถูกกระแสน้ำพัดขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ข้าม box culvert นะครับราษฎรได้รับผลกระทบสามสิบสามครัวเรือนหนึ่งร้อยสามสิบห้าคน ด้านความเสียหายอยู่ระหว่างการสำรวจเพิ่มเติม ส่วนสถานการณ์ปัจจุบันนั้นยังคงมีฝนตกเล็กน้อยและในช่วงเช้าปริมาณน้ำยังได้ไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองในพื้นที่ตำบลน้ำหักอำเภอคีรีรัตน์นิคมจำนวนหกหลังคาเรือนด้วยกัน ในขณะที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินถล่มได้สั่งการอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการ โดยให้ทางอำเภออบต.มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองด้านล่างพร้อมทั้งมีการจัดเจ้าหน้าที่ให้มีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดเตรียมศูนย์อพยพ เครื่องมืออุปกรณ์รถยกสูง หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินก็สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ทันที ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ประชาชนในพื้นที่ว่าไม่ขับรถผ่านทางน้ำข้าม หรือว่าลงไปในพื้นที่น้ำท่วม เพื่อป้องกันการสูญเสียที่เกิดขึ้น แล้วก็มีการจัดกำนันผู้ใหญ่บ้าน อปพร อาสาสมัคร มูลนิธิ ให้เฝ้าระวังต้นไม้เศษไม้รวมถึงขยะที่มากับน้ำนะครับ ที่ติดที่ต่อหม้อสะพาน ให้กำจัดออกจากต่อหม้อสะพานทันที นั่นเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี